ข่าวหลากหลายประเด็นของ Speed News Plus รอชมกันต่อไปค่ะ นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีตรวจเยี่ยมตลาดใต้สะพานทางด่วนเพลินจิต โดยเดินทักทายประชาชนและผู้ค้าขาย ก่อนจะพูดคุยและรับฟังรายงานจากนายสุรเชษฐ์เหล่าพูนสุข ผู้ว่าการทางพิเศษแห่งประเทศไทย และนายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร นายกรัฐมนตรีแวะซื้อข้าวกระเพราหมูสับไข่ดาวใส่กล่อง กลับไปรับประทานที่ทำเนียบรัฐบาล นายกรัฐมนตรีตั้งใจจะจ่ายเงินเอง แต่หากระเป๋าสตางค์ไม่เจอ นายชัชชาติจึงอาสาขอเป็นเจ้ามือมื้อนี้ และเหมาข้าวกล่องทั้งหมด โดยนายกรัฐมนตรีกล่าวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าดูแลความเรียบร้อยตลาดให้ดี เพราะเป็นแหล่งประกอบอาชีพ และควรผลิตสินค้าให้มีราคาที่เหมาะสม ทำให้ผู้ที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงตรงนี้ ได้ออกมาใช้จ่ายเงิน ทั้งนี้เป็นที่น่าสังเกตว่าการลงพื้นที่วันนี้ นายกรัฐมนตรีมีสีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใส ก่อนที่ศาลรัฐธรรมนูญจะมีการอ่านคำวินิจฉัยช่วงบ่ายวันนี้เวลา สิบห้านาฬิกา นายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครรับมอบกล่องอากาศดีจำนวน เจ็ดสิบสอง กล่อง ภายใต้โครงการคืนลมหายใจที่ไร้ฝุ่น ให้แก่เด็กในสังกัดกรุงเทพมหานคร เนื่องในมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ เจ็ดสิบสอง พรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โครงการคืนลมหายใจที่ไร้ฝุ่นเกิดจากความตั้งใจของมูลนิธิเวชดุสิตที่อยากเป็นส่วนหนึ่งในการแก้ไขปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก หรือ พี เอ็ม สองจุดห้า โดยสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์สุขภาพมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ คิดค้นนวัตกรรมกล่องอากาศดี ที่ใช้แนวคิดของห้องความดันบวก ในห้องผ่าตัดของโรงพยาบาล เพื่อผลักให้ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ออกจากห้องความดันบวก โดยเน้นช่วยเหลือกลุ่มเปราะบาง หรือกลุ่มที่ช่วยเหลือตัวเองได้น้อยมาก นายกสมาคมเครื่องปั้นดินเผาจังหวัดลำปางเผย ผู้ประกอบการเซรามิกขนาดกลางและขนาดเล็ก นับร้อยรายจาก สามร้อย กว่าราย ชะลอตัวการผลิต รอดูท่าทีหลังสินค้าเซรามิกของประเทศจีน ตีตลาดไทยทั้งออนไลน์และขายตรง ถึงมือผู้รับในราคาต่ำกว่าทุน หวั่นเซรามิกลำปางจะสูญหาย วอนรัฐบาลเข้าไปดูแลอย่างเร่งด่วน นายปรีชาศรีมาลานายกสมาคมเครื่องปั้นดินเผาจังหวัดลำปาง เปิดใจว่าปัจจุบันนี้ผู้ประกอบการเซรามิกย่ำแย่ที่สุด อย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน แม้ว่าจะผ่านวิกฤตการโรคไวรัสโควิด สิบเก้า รวมไปถึงค่าแรง ค่าขนส่ง ค่าวัสดุอุปกรณ์ ต้นทุนการผลิตที่เพิ่มขึ้น แต่ สองสาม เดือนมานี้ มีการสั่งซื้อสินค้าออนไลน์มาจากประเทศจีน ในราคาที่ถูกจนถึงถูกมาก ทำให้ผู้ประกอบการได้รับผลกระทบ จึงต้องชะลอตัวหยุดการผลิตไปก่อน อยากให้ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเร่งแก้ไขปัญหานี้ ไม่เช่นนั้นจะส่งผลกระทบเป็นแบบลูกโซ่ไปทั่ว ศูนย์วิทยุหน่วยกู้ภัยสว่างบริบูรณ์ธรรมสถานเมืองพัทยารับแจ้งอุบัติเหตุรถยนต์เสียหลักพลิกคว่ำนำกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจอาสาสมัครกู้ภัยเดินทางไปตรวจสอบพบรถยนต์เสียหลักตกไหลทางพลิกคว่ำไปหยุดแน่นิ่งไปแคงข้างชนเข้ากับต้นไม้ใหญ่ได้รับความเสียหายยับเยินพบผู้ชายลักษณะตัดผมหัวเกรียนคล้ายข้าราชการไม่ยอมลงจากรถจนกระทั่งเพื่อนมาจึงยอมลงจากรถโดยเจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องช่วยกันพยุงออกมาจากซากรถแต่ผู้ขับขี่ไม่ประสงค์ที่จะเดินทางไปโรงพยาบาลสอบถามก็ไม่มีผู้เห็นเหตุการณ์ คณะกรรมการร่างกฎหมายของกระทรวงมหาดไทยตรวจเยี่ยมธนาคารขยะพลาสติกเพื่อเป็นพลังงานทดแทนและธนาคารน้ำใต้ดินของอบต.เกาะขนุนในโครงการตรวจนิเทศปัญหาการปฏิบัติงานด้านกฎหมายท้องถิ่นโดยชมขบวนการบริหารจัดการธนาคารขยะพลาสติกที่รับซื้อมาจากชาวบ้านที่นำพลาสติกต่างๆในครัวเรือนมาคัดแยกการทำขยะพลาสติกเป็นพลังงานทดแทนพร้อมนำมาเป็นเชื้อเพลิงทอดเมนูเด็ดคือทอดมัน ศูนย์วิทยุหน่วยกู้ภัยสว่างบริบูรณ์ธรรมสถานเมืองพัทยารับแจ้งขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านว่ามีแมวถูกเหล็กเสียบขาได้รับบาดเจ็บที่เกิดเหตุพบแมวเพศผู้อายุประมาณขวบครึ่งช่วงขาหลังซ้ายถูกเหล็กแหลมรั้วบ้านแทงทะลุลำตัวติดคารั้วเหล็กส่งเสียงร้องขอความช่วยเหลือเจ้าหน้าที่กู้ภัยจึงช่วยกันค่อยๆขยับตัวหลุดออกมาจากรั้วเหล็กก่อนเคลื่อนย้ายส่งโรงพยาบาลสัตว์สอบถามเจ้าของแมวทราบว่าก่อนเกิดเหตุได้ยินเสียงแมววิ่งไล่กันจากนั้นไม่นานก็ได้ยินเสียงร้องออกไปดูพบว่าเจ้าเหมียวจอมซนกระโดดพาดจนเหล็กเสียบขาจึงโทรแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยให้มาช่วยเหลือ ยังคงอยู่ในเรื่องของแมวคลิปทาสแมวใจสลายพาน้องไปอาบน้ำกลับมาไม่ทันข้ามวันน้องแมวเสียชีวิตสัตวแพทย์แจ้งเกิดจากภาวะน้ำท่วมปอดจากการถูกขังกรงนานโดยผู้สื่อข่าวได้รับการร้องเรียนจากเจ้าของแมวซึ่งชื่อว่าน้องซากิแมวสายพันธุ์ British Shorthair เพศเมียอายุสิบปีว่าพาน้องไปอาบน้ำหลังจากรับน้องแมวกลับบ้านปรากฏว่าน้องแมวมีอาการผิดปกติและเสียชีวิตโดยสัตวแพทย์ระบุสาเหตุเกิดจากน้ำท่วมปอดซึ่งตนทำใจไม่ได้ที่ต้องสูญเสียน้องแมวไปอยากร้องเรียนขอความเป็นธรรมเนื่องจากทางร้านปัดความรับผิดชอบบอกไม่เกี่ยวข้องกับการอาบน้ำ
ข่าวหลากหลายประเด็นของ Speed News Plus รอชมกันต่อไป